สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง Nimixer นะฮะ วันนี้ นิมิตหมายอันดี เพื่อนสมาชิกส่งรอก มา ให้ล้างบอกว่าให้ล้างนะ แต่พอมาถึงมือ กลายเป็นว่าโอ้โห แต่ละตัวผ่านสนามรบมันอย่างหนัก นะ ให้ซ่อมด้วยให้ล้างด้วยอย่าง3ตัวเนี้ย ดีที่สุดก็คงจะเป็นไบซันนะ ลื่นกว่าใครเพื่อนเขา แต่ว่า แม่ง ปรับหน่วง ปรับไม่ได้ก็ต้องซ่อมเหมือนกันนะเอาเท่าที่ได้นะครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวลอง เปิดตัวไหนก่อนเดีย ตัวนี้ปรับหน่วงไม่ได้สภาพดีกว่าใครเพื่อนตัวนี้ มันเป็นแบบไหนวะ สภาพเน่าอะเนาะ อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ อันนี้เฟืองดัง ฝุ่นเยอะ คันจมูกครับอันนี้ โอ้โห เป็นไรวะเนี่ย ให้เดานะตัวนี้น่าจะเกียร์พังนะเพราะว่า เฟืองตัวหนอนมุนได้นะ สปูลไม่วิ่งโอเคเอา ซ่อมตัวไหนก่อนเดี๋ยว เป่ายิงฉุบดีกว่าไหมซ่อมตัวไบซันก่อนดีกว่าเอาง่ายๆนะ มาดูภายในของรอกไบซันกันนิดหนึ่งตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยหรือพันต้นๆผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเรื่องราคา แต่ภายในของเขาเนี่ย จะเป็น อันนี้เป็นน่าจะเป็น ไอ อลลอยนะ เฟืองก็เป็นทองเหลือง นะครับ นี่ เฟืองเกียร์ทองเหลือง รู้สึกว่าภายในจะแข็งแรงอยู่นะ เป็นทองเหลืองตัวนี้ ไม่ใช่ลูกปืนนะเป็นบูท นะ ก็ถือว่าใช้ได้ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับ เดี๋ยวจะแกะ ฝั่งนี้เช็คนะครับเพราะว่าเนื่องจากแม่เหล็กเขาเนี่ย มันหน่วงปรับหน่วงปรับหนืดไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค หน่วงคล้ายๆไดว่า โอเค ทำเลียนแบบไดว่าเลย เน่าหมดเลยโอเคเดี๋ยวผมล้างไบซันเสร็จก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาดู หลังล้างแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับสโป คล้ายๆไดว่าเลย โอเค มาดูส่วนประกอบภายในกันสักนิดนะครับสำหรับไบซันที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ ดูรอกหลักร้อยยัดแค่ ใส่ลูกปืนตัวหนอนมาให้อ่ะ ไดว่าตัวละ 6,000 นี้ยังไม่มีลูกปืนเลย นะ เดี๋ยวอุปกรณ์ภายในทองเหลืองนะครับ เฟืองก็ทองเหลืองก็ใช้ได้เดี๋ยวจะทำการล้างนะครับผม กรอบเรียบร้อยครับผมไบซันนะครับ ลื่นเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไม่สมราคาเลยโหลื่น นะ มือใหม่ก็น่าจะซื้อมาใช้นะครับ เฟืองตัวหนอนนี่เป็นลูกปืนนะครับ ด้านขวาไอ้ด้านซ้ายเป็นลูกปืนด้านขวาเป็นบูท เฟืองเกียร์เป็นทองเหลือง นะครับแล้วก็เฟืองขับตัวหนอนเป็นอลลอยนะ แล้วก็ ลูกปืนกี่ลูกวะเมื่อกี้ลืมดู แต่ลูกปืนก็เป็นลูกปืนเหล็กธรรมดานะขึ้นสนิมอยู่ลูกปืนกันกลับก็มันเป็นเหล็ก ธรรมดากันกลับ แต่ลูกปืนตรงนี้เป็นสแตนเลสนะ2ลูก3ลูก 2 3 4ลูกปืน5ประมาณ6ลูกอ่ะผมก็ลืมนับประมาณ 5-6 ลูกนี่แหละ นะครับแต่ ลูกปืนบางลูกเป็น เหล็กธรรมดา แต่ราคาก็น่าจับต้องได้นะ ความลื่นอะไรมันโอเคนะดูเลย ลื่นนะ ถ้าหลักร้อยก็น่าเล่นอะหลักร้อยหลักพันต้นๆน่าเล่นอะ ถือว่าโอเค นะเบรกก็หนึบอยู่นะ เบรกหนึบ เนี่ย ถือว่าลื่นเลยนะ อาการที่มาหาผมก็คือตัวปรับหน่วงแม่เหล็ก เสียนะครับ เสียหรือล็อกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยตอนนี้ซ่อมละหมุนได้ละ แต่ค่อนข้างจะแข็งนิดหน่อย นะตอนแรกมานี่หมุนไม่ได้เลย ตอนนี้ปรับได้ละ นะครับแล้วก็ อาการเสียงดังตอนนี้ล้างแล้วหายแล้ว ถือว่าเฮียแม่ ปัดโดนกล้องโอเค ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะ เนี่ย BISON ยังมีขายอยู่ไหม น่าซื้อไปเล่นงานทะเลนะขำๆอะ ซื้อไปตกขำๆได้เลยน่าจะตีไก่อยู่นะดูท่าทางนะ นี่ผมหยอดน้ำมันใหม่หมดเลยลื่นเลยนะครับ เนี่ยหมุนเบาๆหมุนไม่ต้องแรงเลย โอเคครับตัวแรกสำหรับ ล้างวันนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวตัวต่อไปนะ ผ่าน